สวัสดีครับ เดี๋ยว EP นี้เราจะมา ซ่อมอาการทีวี Samsung จอกระพริบนะครับ หน้าจอเขาจะไม่ได้เสียนะครับ แต่ว่า จะเป็นบอร์ด ตัว power นะครับที่เสีย เดี๋ยวเราจะมาใช้ Bosco 3 แกะกันนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวจะมาดูนะครับว่าตัวนี้จะแกะง่ายแค่ไหนนะ น็อตเนี่ย หลายตัวอย่างเงี้ยเหมาะมากนะครับ สำหรับการแกะ โดยที่ ไม่ต้องมานั่งหมุน น็อตทีวีหลังทีวีก็จะแบบ เราก็แค่เอาเข้าไปนะครับ จะกดหรือจะ เขาเรียกอะไรกดปุ่มก็ได้นะครับ ได้หมดเลยทอล์กนะครับ แล้วก็ แม่เหล็กเขาดึงน็อตได้แบบ แน่นมากๆนะครับ น็อตหลายตัวเงี้ย น็อตหลายตัวก็จะเหมาะสุด เราไม่ต้องมานั่งแบบ แงะอะไรมากมาย หลังพวกหลังทีวีพวกอุปกรณ์อะไรพวกน็อตจะเยอะหน่อย ติดสายพานนะครับ พวกงานคอมงาน อะไรต่างๆที่ พวกน็อตตัวเล็กๆเยอะอะไรตัวนี้ช่วยทุ่นแรงไปได้เยอะมากๆเนี่ยน็อตประมาณโอ้โหเกือบ10ตัว ถ้านั่งมานั่งแบบ หมุนกับมือ ก็จะช้าเข้าไปอีก10ตัวเลยเนาะ แรงเขาก็ดีด้วย ตอนนี้มาพร้อมกับกล่องสวยเลยนะครับมีหัว ให้ มาพร้อมชุดเลย โอเคนะครับ อ๋อพลาดไปตัวนึง โอเค อาการตัวนี้ก็จะเป็นที่ บอร์ด power นะครับ ก็คือตัวนี้ เห็นหรือเปล่ากล้อง ขยับให้ใกล้ ตัวนี้นะครับ เราไม่ต้องไปซื้อใหม่ แต่ถ้าเป็นหน้าจอไม่แน่ว่ามันจะคุ้มหรือเปล่า ตัวเนี้ย ราคาประมาณ 4-5 ใบแดงนะครับ แล้วแต่ร้านนะครับตัวเนี้ย เดี๋ยวนี้มันง่ายสมัยผมนะ เรียนอยู่นะ ประมาณ 20 ปีที่แล้วนะมั้ง ซ่อมยากกว่านี้เยอะนะต้องมานั่งหาต้องวัดวงจรอยู่นะเดี๋ยวนี้ เปลี่ยนแค่บอร์ดง่ายๆไม่ยากอะไรนะครับ แล้วก็มีน็อต เพิ่มเข้ามาอีก เยอะเลย เราก็จะมาไข อันนี้เขาเรียกว่าบอร์ด power นะครับเนี่ยตัว power เข้าทางนี้จะมีพวกปลั๊ก ก็ไม่ได้เสียง่ายนะ ใช้มาก็หลายปีแล้วก็คุ้มอยู่แต่ก็ ดีกว่าไปซื้อใหม่ ถ้าหน้าจอไม่ได้เสียหรืออะไรมัน พังที่แบบ ต้องมานั่งซื้ออะไรแล้วไม่คุ้มอ่ะ ตัวนี้ถือว่าดีมาก เนี่ย ตัวเก่า นี่ตัวใหม่ ตัวใหม่ สั่งอะไรมันไหนสั่งง่าย เปลี่ยนแค่บอร์ดก็จบ ไม่ยากอะไร ทีนี้ก็ EP นี้ก็จะแปลกๆ ไม่ได้เน้นเที่ยว เน้นเล่น <laughs> ซ่อมไปเรื่อย โอเค บอร์ดตรงกัน เห็นไหม แค่ถอดเปลี่ยน จบ ไม่มีอะไรยากเกินความสามารถ ของมนุษย์เราได้ ถ้าจะทำ สักอย่าง ง่ายที่สุด ไม่มีกว่านี้อีกแล้ว แกะนะครับ แกะก็ไม่ได้ยากอะไรนะ จบ เสร็จ ยกชุด ประกอบกับพื้นที่ บอร์ด power นี่ แค่นี้เอง ใส่เขาคืนเข้าที่นะครับ กึ๊บ จบแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดู กันว่าหลังจากเปลี่ยนแล้ว อาการมันจะเป็นยังไง แล้วเวลาใส่เราก็แค่ เลื่อนลงมานะครับ ลงมาคือเข้านะครับ ตรงกลางนี่ก็คือ เหมือนเกียร์ว่างครับ กดไม่ไป นะครับ ถอยหลังก็คือกดออก แค่นี้เองครับ เขาก็จะมีปรับการปรับระดับอะไรนะครับ แล้วแต่ว่าเราจะขันแน่นขันไม่แน่นไอ้นี่คือต้องมานั่งลองดูลองปรับดู พอใช้เขาไปเรื่อยๆ แล้วก็จะเข้าใจนะครับ หัวถอดเขาก็ถอดง่ายนะครับเนี่ยเขาจะมี เขาเรียกหัวถอดแบบเร็วนะครับ ก็ กึ๊บ ถอดได้แล้วครับ ตัวนี้ก็เป็นแม่เหล็กนะครับ แม่เหล็กค่อนข้างที่จะ แรงพอสมควรนะครับเนี่ย ปึ๊บ ง่ายๆนะครับ เวลาใส่ จบเลยครับ ตัวนี้แนะนำเลย ชอบมาก โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปใส่กันต่อนะครับ ใส่กลับแล้วก็ กลับเข้ามาเหมือนเดิมแรงก็น่าจะต้องใช้แรงเดิมอะครับเพราะว่า เรารู้มาว่า มันแรงประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะลองปรับตรงนี้ให้ดูถ้าสมมุติเราปรับไปที่อ่อนสุดนะครับแล้วเวลาเราขันนะ เราขันกลับเข้าไปนะ ถ้ามันถึงแรงของมันอ่ะเนี่ย มันก็อย่างเงี้ยเห็นไหม มันก็จะหยุดเลยมันก็จะไม่ไปละมันก็ได้ในระดับ เนี่ย ลอง เนี่ยนะหมดละนะไม่หมดละเพราะว่าแรงมันได้แค่นี้ นะครับ ถ้าเราอยากให้มันแน่น ขึ้นอะไรเงี้ย เราก็ปรับ ได้เหมือนกัน นะครับ หมดจบ อันนี้ไม่มีอะไรยาก เล่นง่าย น่าเล่น ราคาก็ไม่แรงช่วยทุ่นแรงไปเยอะ นะครับ อย่างนี้อะไรที่มันซื้อเวลาได้อะ น่าเล่นหมดแหละครับ เวลา แพงกว่าอะไรทั้งนั้น โอเค เดี๋ยวเราไปประกอบต่อครับ ใส่ผิดกับด้าน ตรวจสอบอีกทีหนึ่ง มีแค่2จุดโอเคไม่มีอะไรแค่นี้เลย ง่ายๆ น็อตก็จะหลายตัว จบแล้ว เร็วสะดวก ต้องมานั่งหมุนให้เมื่อยข้อ เขาใช้ได้ยันงานเบาๆไปงานกลางๆพวกถอดอุปกรณ์ DIY ทั้งหลายแหละ ยิ่งพวก น็อตเยอะๆเนี้ยโอ้โห บอกเลย ชีวิตง่ายขึ้นเยอะ หัวเขาก็มีให้เปลี่ยนหลายหัวจริงๆ จะไปซื้อหัวเพิ่มก็ได้แค่ให้มันไซส์เข้ากับตัว หัวต่อไวของเขาอะ แล้วแต่เราเลย แล้วหัวของเขานะก็แข็งแรงนะ ไม่บิ่นไม่อะไรทั้งนั้น ตัวน็อตไขควง บางทีอ่ะ เราก็ต้องยอม ซื้อของที่ มีคุณภาพเพื่อทำให้ชีวิตเรามีคุณภาพมากขึ้น ไม่ต้องมานั่งปวดหัวอยู่ โอเค แค่นี้จบ นะครับ ใส่ขาตั้งเข้าไป เหมือนเดิม แรกๆก็อาจจะแบบไม่ค่อยถนัดเพราะแรงมันค่อนข้างเยอะต้องจับดีๆต้องปรับ นั่งปรับดูดีๆกดลงกดปุ่มได้หมดตัวนี้ ชอบตรงที่หัวแม่เหล็กมันค่อนข้างแรง เนี่ยหยิบจับน็อตเนี่ยจับน็อตขึ้นมาเนี่ย ง่ายๆเลย น็อตหัวเหล็กๆพวกเนี้ย ใส่ จบเรียบร้อย การเปลี่ยน power board ของทีวี Samsung ตัวนี้เก่าแล้วนะครับใช้มาหลายๆปีมากแล้วแต่ก็ ไว้ในห้องครัวเลยไม่ได้ อยากจะอะไรมากให้เด็กๆดูนะ เดี๋ยวเราจะมาดูอาการกันว่ามันเป็นอย่างไร เดี๋ยวต่อ ปลั๊กกลับเข้าไปก่อน ตัวนี้นะ บอกเลย ว่า ปลอดภัยหายห่วงเดี๋ยวเรามาดูหน้าจอนะเดี๋ยวให้ดู แป๊บหนึ่ง โอเค ทำไมตัวนี้ไม่ติด สักครู่นะครับ ครับ โอเค กดสวิตช์แล้วครับ ฟัง ดูสิ กด มาแล้ว ง่ายๆเลยนะ นี่ นะ เห็นไหม แค่นี้เองครับ วิธีแก้ปัญหาพวก ทีวี ที่แบบหน้าจอมันติดนะแต่มันกระพริบกระพริบนะครับน่าจะเป็น ที่บอร์ดตัวนี้เลยเขาเรียกว่า power board นะครับ นะแต่ในกรณีที่แบบ เปิดขึ้นมาหน้าจอไม่ติดแต่มีเสียงนะครับมีเสียงมีอะไรพวกเนี้ย นั่นคือจอภาพแล้วครับทีนี้ก็ต้องมานั่ง คำนวณดูว่าการเปลี่ยน บางทีเราเปลี่ยนไม่ได้อะไรเงี้ยให้ช่างเปลี่ยนจะคุ้มไหมแต่ในกรณีที่แบบแบบอย่างเงี้ยเราพอที่จะไปได้ผมก็เลยมาแชร์ ว่าเนี่ย ประมาณ4ใบแดงเกือบ5ใบแดงอะง่ายๆนะแล้วเราใช้แค่เครื่องมือง่ายๆเลยไขควง แค่นี้ครับ นะแล้วก็เปลี่ยน บอร์ด สั่งบอร์ดมาสั่งบอร์ดตรงรุ่นนะครับตรงรุ่นก็แค่ search ในแอปส้มแอปแดงอะไรเงี้ยนะ ว่า power board ของทีวี Samsung ยี่ห้ออะไรหรือทีวีอย่างอื่นนะครับ โอเคครับ EP นี้ก็มา เป็นการแชร์ พวกของเล่นดีกว่านะครับ มาแชร์พวกของเล่นว่า เราก็ สามารถ มีไขควงตัวเดียวนะครับเปลี่ยน อุปกรณ์อย่างเงี้ยได้เลยนะครับโอเคสำหรับ วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ